Fact about วิศวะอิเล็ก ภาควิชาของเรานะคะจะอยู่ที่ตึก CB4 นั่นเอง คลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับภาควิชา ENE ให้มากขึ้น เพราะว่าอิเล็กของเราเนี่ยยิ่งใหญ่สุดๆ และแน่นอนค่ะ ภาคเราอยู่ที่ชั้น 9 และ 10 ถ้าทุกคนออกจากลิฟต์แล้วเราจะเจอป้ายภาควิชาสุดเก๋ ภาควิชาของเรามี 2 สาขานะคะ ก็คือ ENE หรือภาคปกและ EIE ภาคอินเตอร์ และที่สำคัญเรามี IG ภาคด้วยนะ กิจกรรมก่อนเข้าปีหนึ่งก็คือค่ายติว ENE นั่นเอง ซึ่งค่ายนี้นะคะจัดเพื่อน้องๆปีศูนย์ที่กำลังจะเข้าปีหนึ่ง ซึ่งจะมีพี่ๆนะคะมาติววิชาพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น compo และ circuit ที่เราจะเจอตอนปีหนึ่งนั่นเอง แต่นอกจากติวแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมสันทนาการสุดสนุกจากพี่ๆในทุกๆวัน มีการแนะแนวภาควิชาและที่special สุดเลยนะคะ เรามีแนะแนวจากรุ่นพี่บัณฑิตด้วย เราได้รู้แนวทางในการเรียนภาควิชานี้เยอะสุดๆ ต่อมา First Meet in E หรือแรกพบมดอิเล็ก กิจกรรมนะคะ ที่จะทำให้ปีหนึ่งเนี่ยได้มาเจอกันครั้งแรก กับเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ ชั้นปี มีกิจกรรมสันทนาการที่พาน้องๆ เนี่ยเล่นเกมแต่ละฐาน และ special สุดๆ มีทั้งเต้น combo แล้วก็ได้พบกับพี่รหัสสารรหัสของตัวเอง แต่ว่านะคะกิจกรรมนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น แต่ Fact About ENE ยังไม่หมดเท่านี้อย่าลืมติดตาม EP 2 นะคะ